สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย มาดูชีวิตคนเลี้ยงวัว จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย ร้อนไหมคะลูก เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วอากาศร้อนจริงๆดูพระอาทิตย์โอ้ยน่าสงสาร เข้าร่มดีไหม เขาถึงให้เรียนสูงสูงมีอาชีพดีๆทำ เลี้ยงวัวนี่มันแสนจะร้อนเลยก็เหนื่อย ธันวามกราอยู่ไหนอะ ธันวา โรลุกขึ้นเถอะลูกลุกขึ้นลุกขึ้น ไปไป อากาศร้อนมาก ขนาดนี้ โอ้พอมีร่มบังอยู่ตัวนี้ บลูกอะ อืม มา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 เข้าร่มมาเข้าร่ม มาเข้าร่มเข้าร่มลูกมาเร็ว เร็วเนี่ย พอมีร่มอยู่เข้าร่มเข้าร่มเข้าร่มมามามา มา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 เข้าร่มเข้าร่มมาลูกมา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 เข้าร่ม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  อย่าทำน้องนะ อย่าทำน้องนะเข้าร่มเข้าร่มครับเข้าร่ม เข้าร่มก่อนเข้าร่มเข้าร่ม อืม เข้าร่มกันก่อน เข้าร่มเข้าร่มมา อ่าน เข้าร่ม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 โอ้เข้าร่มนะครับเย็นเย็นนะครับนอนลงไว้ นอนลงครับอืม อืม อ่ะอ่ะอ่ะ น่ารักนะครับอันนี้คือ อันนี้คือธันวาค่ะ อันนี้อันนี้ธันวา อันนี้มกรา นอนลงลูกนอนลง นอนลงเร็วเที่ยงแล้ว อือหือ รักกันรักกันรักกันพี่น้องรักกันรักกัน พี่ก็อย่าทำน้องสิ